ข้อต่อไปนะ ลอกก้อนโจทย์ลงมาก่อน อินทิเกรตผลหารไม่มี สังเกตตัวส่วนมีแค่ก้อนเดียว ให้เราแยกตัวส่วน นะ x กำลังสองอ่ะ มันหารทั้ง1ก้อน2ก้อน3ก้อน แสดงว่าให้เราแยก x กำลังสองทั้งกี่ก้อนเลย3ก้อน ก็จะกลายเป็นอินทิเกรต 5 x กำลัง4แล้วก็ส่วนด้วย x กำลังสอง x กำลังสองหารก้อนหน้า ต่อมาลบ3 x กำลังสองส่วน x กำลังสอง x กำลังสองหารก้อนกลาง แล้วก็บวก4แล้วก็ส่วนด้วย x กำลังสอง x กำลังสองไปหารก้อนหลังเท่ากับอินทิเกรต บรรทัดต่อไปให้เราตัด5ลอกลงมา4ลบออกไป2ฐานเหมือนกันหารกันให้เราเอาเลขชี้กำลังมาลบกัน4ลบออกไป2ก็เหลือกำลังสองข้างบน มาดูก้อนที่2 x กำลังสองตัดหมดเหลือลบ3มาดูก้อนที่3ย้ายกำลังสองขึ้นมาข้างบน เป็นกำลังลบ2ตัวส่วนถ้าเป็นกำลังหนึ่งเราจะไม่ย้ายแต่ถ้าไม่ใช่หนึ่งให้ย้ายขึ้น จากนั้นเราจะกระจายอินทิเกรตเข้ามาทั้ง3ก้อน ดึง5ออกอินทิเกรต x กำลังสองแล้วก็ dx ดึงลบออกอินทิเกรต3แล้วก็ dx ก้อนที่3ดึง4ออกอินทิเกรต x กำลังลบ2แล้วก็ dx มาดูก้อนแรกอินทิเกรตได้กำลังบวกเพิ่มไปอีก1เป็นกำลัง3 3ก็ต้องส่วน3มาดูก้อนที่2อินทิเกรตค่าคงที่เอาหลัง d เข้าไปคูณเอา x เข้าไปคูณ3ก็ได้ 3x มาดูก้อน3ได้กำลังบวกเพิ่มไปอีก1ลบ2บวก1กลายเป็นกำลังลบ1ลบ1ก็ต้องส่วนด้วยลบ1แล้วก็บวก4แล้วก็ตอบ จัดรูป จัดรูปจัดรูป จัดรูปก้อนที่3กำลังติดลบไม่สวยย้ายลงมาข้างล่างเป็นกำลังติดบวก แล้วเอาลบเนี่ย ไปคูณบวกได้ลบ2ก้อนหน้าลอกมา แล้วมาเล็งก้อน3นะมาดูก้อน3เครื่องหมายก่อนลบไปคูณบวก ต่างกันติดลบแน่นอน แล้วก็ลอก4ลงมา เครื่องหมายเคลียร์แล้ว ตัวเลขเคลียร์แล้วส่วน1ไม่ต้องเขียนย้ายกำลังติดลบ1ลงมาข้างล่างเป็นกำลังบวก1แล้วก็บวก4แล้วก็ตอบเรียบร้อย